สวัสดีครับ ก็เป็นช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2025 นะครับ 18:03 นาทีนะฮะ จริงๆกะจะไม่ได้ลงคลิปอะไรนะฮะ พอดีมาดูที่ไอ้ DRx ครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือที่มือถือนะฮะ DRx นะฮะ DRx ที่ชื่อว่า NVDA 80X นะครับ ก็คือเป็น DRx ของ NVIDIA นะครับ กระดานตลาด NASDAQ นะฮะ แล้วก็ทางเดสก์ท็อปด้านซ้ายมือก็จะเห็น NVIDIA หุ้นนะครับของจริงนะฮะ จาก TradingView ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าติดลบไป 3.67% นะฮะ ลบไป 4.58 ดอลลาร์นะครับ จาก 124 ถ้าเรากระเถิบไปนิดนึงนะฮะ ไปหาวันศุกร์ตอนตี 3:59นะฮะ อันนี้นะครับ ดูที่ 4 คือ 124.92 นะฮะ แล้วก็มันปิด 120.07 ก็คือลบไป 4.58 ลบไป 3.6% นะฮะ กลับมาที่ 1 day นะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่ากราฟมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมนะครับ กราฟมันน่าจะคล้ายๆกันนะปึ๊บ แต่จริงๆก็ไม่ได้คล้ายนะฮะ เพราะว่าไปดูสุดท้ายสิครับ เห็นอะไรไหมฮะ เป็นไปได้ไงครับ บวก 0.38% นะฮะ ทั้งที่กระดานจริงๆ ลบตั้ง 3.67% นะฮะ แถมเงินบาทเรายังแข็งด้วยนะฮะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถชนะลบ 3% แล้วพุ่งเป็นบวกได้ เป็นไปไม่ได้ฮะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ผมเคยบอกไปแล้วนะฮะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่ไม่ตรงไปตรงมามากที่สุดนะฮะ แล้วคลิปก่อนหน้านั้นที่บอกว่าผมกลับมาเล่น DRx ไม่ว่าจะเป็น Google Nvidia แล้วก็ล่าสุด Microsoft นะฮะ ผมไม่มีทางเลือกเท่าไหร่ เพราะว่าพอดีเอาดอลลาร์แลกกลับเป็นเงินบาทไทยและไม่อยากแลกดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันจะเสียค่าธรรมเนียมนะฮะ แต่การเล่นที่ใช้เงินดอลลาร์จริงๆนะฮะ เทรดผ่านแอป Dime นะฮะ เป็นอะไรที่ตรงไปตรงมาที่สุดนะฮะ เพื่อนๆดูเวลานี้สมมุตินะ ตอนเที่ยงคืน 14 นะฮะ มันก็จะราคาประมาณนี้แหละนะฮะ 124 low สุด 124.86 นะฮะ high 125.02 นะฮะ ผ่านแอป Dime ตรงไปตรงมาที่สุด อันนี้คืออะไรฮะ อันนี้ DRx volume มันน้อยไงฮะ แล้วก็ปล่อยให้ volume มันมีผลมากกว่าความเป็นจริงของกระดาน NASDAQ เป็นไปได้ไงครับนะครับ ลบ 3.6% น่ะ ของจริงอ่ะนะครับ แต่กลายเป็นว่าบวกมา 0.38% ในท้ายตลาดนะ ไปดู ticker นะเนี่ยครับ ตี 3:59 32 นาทีนะฮะ ซื้อมา มีแรงซื้อมาที่ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะที่คำเป็นจุดเนี่ย มันคือ colon ที่เป็น 40,000 หุ้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าสมมุติมัน 40,000 หุ้นเนี่ย จากที่ล่าสุดมัน 20.37 นะมันกระโดดเนี่ยฮะดูกราฟได้เนี่ย มันกระโดด peak มาจน ขึ้นเหนือน้ำเป็นบวกอะฮะ กี่จุดอะกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะทำเพราะ volume น้อยอยู่แล้วแล้วคุณไม่ยอมมี Market Maker เนี่ย Market Maker คืออะไรก็คือเป็นตัว dummy ของหุ้นเพื่อที่จะปรับสมดุลให้ใกล้เคียงกับ ราคาตลาดโลกของกระดานจริงๆนะฮะ เป็นไปได้ไงอ่ะซื้อ 40,000 เลย volume มันน้อยไงเลยกลายเป็นว่าไปกระโดดที่ราคาปิด 20.90 นะฮะ 20.90 ในที่นี้ก็คือ อันนี้ฮะ กลายเป็นบวก 0.08 หรือ 0.38% จากราคาปิดของวันก่อนทั้งที่มันควรที่จะติดลบ 3.67% ฮะนี่แหละครับเป็นสิ่งที่ไม่ตรงไปตรงมาแล้วก็โบรกเกอร์ กรุงไทย KTB ที่ออก DRx อันเนี้ย นะครับไม่ว่าจะเป็น DRx แล้วก็ DR ยกตัวอย่างคือ Xiaomi นะฮะที่เป็น DR ของกรุงไทยที่ออกที่เล่น บนกระดานเวลาทั่วๆไปพร้อมๆกับเวลาไทยนะฮะชื่อว่า Xiaomi ก็คือ XIAOMI แล้วก็ 80 นะฮะผมก็เล่นอยู่ เป็นเหมือนกันหมดเลยฮะปล่อยไม่มี Market Maker ปล่อยให้ volume มันมีอิทธิพลนะครับเหมือนเราเล่นหุ้นที่ volume น้อยๆอ่ะนะครับคุณจะขายทีคุณมีหุ้นเยอะใช่ไหมราคามันก็ตกลงเหมือนกันฮะจะซื้อที volume ที่เป็น offer มันน้อย คุณก็กลายเป็นว่าซื้อแพงซื้อไปแล้วก็ เปอร์เซ็นต์มันก็กระโดดแต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ใช่ไงคุณต้องมี Market Maker ไว้เพื่อ มารับ ไอ้ volume ที่เขาจะซื้อ เพื่อให้เกิดว่า มันยังพอที่จะติดลบ 2% กว่าก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใกล้เคียงมา3หรือ 3.1% ก็ได้ไอ้นี่อะไรเนี่ยคนละเรื่องเลย 3.67% ติดลบแต่กลายเป็นบวก 3.8% ในกระดานไทย ตลกครับนะฮะ ผมเลยมาออกคลิปนี้นะฮะว่าเป็นคำถามว่า โบรกเกอร์กรุงไทยทำอะไรอยู่ฮะ ปี2ปีนะฮะในกลุ่มที่คุยเรื่องหุ้นเนี่ยก็มีคนมาถามเหมือนกันว่าเนี่ย TSLA เนี่ย เขาบวกกันเท่านี้เปอร์เซ็นต์ทำไม ใน DRx มันบวกแค่นี้ผมก็เคยอธิบายไปแล้วนิดนึงแล้วก็เรื่อง volume เรื่องอะไร หรือคุณจะให้คนต้องโทรไปหมายถึงว่า 1 ล้านขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็น big lot ต้องโทรไปตอนกลางคืนว่าเนี่ยขอซื้ออันนี้เพื่อที่จะให้ราคาไม่กระโดดเหรอ เป็นอย่างนั้นเหรอนะครับ ไม่รู้นะ ก็เอาไปดูแล้วกันอันนี้คือ fact ที่เกิดขึ้นนะฮะ ผมไม่ได้ปั้นแต่งอะไรหน้าจอก็มา ก็เป็นหน้าจอของไอ้สตรีมมิ่งที่เป็น DRx แล้วก็ตลาดก็ปิดไปแล้วเมื่อตอนตี 4นะฮะ วันนี้วันเสาร์ก็คือปิดไปตี 4ของวันเสาร์นะฮะ แต่เป็นวันศุกร์นะฮะของอเมริกานะครับฝากไว้แล้วกันนะฮะ กราฟมันดูจะเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าไอตอนไอ้ Google ก็ทีหนึ่งแล้วนะฮะ ตอนวันพฤหัสมันบวกมาเป็น 198 หรืออะไรนะ ผมขายตอน3 ทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะเลยนะ แต่กลายเป็นว่าผมขายได้แค่ที่ราคา 3 จุด ถ้าจำไม่ผิด 3.35 ผมควรที่จะขายได้ราคาดีตามที่ราคาตลาดของ NASDAQ นะฮะ ก็ดูอันนี้ฮะ ดู เนี่ยครับ bid offer ให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะ 20.90 แล้วก็กระโดดมาปุ๊บมา 20.39 เลย 20.89 88 87 86 85 หายไปไหนฮะ 8 7 6 5 4 3 โอ้โห มันหายไปแบบ อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ฝากไว้แค่นี้เอาให้เพื่อนๆไปพิจารณาดูละกันนะครับว่ามันถูกต้องแล้วหรือเปล่านะฮะ การที่จะมาเล่น DRx แล้วอยากที่จะเล่นพร้อมไปกับคนทั่วโลกที่ไปเล่นกระดาน NASDAQ นะฮะ ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะนะครับ คนเขาถึงต้องยอมเสียอัตราแลกเปลี่ยนแลกเป็นดอลลาร์แล้วไปเล่นแอปไม่ว่าจะเป็น InnovestX แอป Dime ขอโทษที่เอ่ยชื่อนะฮะ แล้วเทรดจริง real time นะฮะ อันนั้นมันได้ feeling ได้ของจริงมากกว่านะฮะ ไม่ใช่มาอย่างนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ